ขอขอบคุณเพจผู้แปลกิวี่มังงะสบายๆเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับฟังกันเลย let's go เจ้านกบอกข้าที การที่ข้าทำแบบนี้ข้าไม่ผิดใช่หรือไม่ ขอเพียงแค่ฝ่าบาทยังชอบข้าอยู่นิดเดียว ยังไงภารกิจของข้าก็จะสำเร็จแน่นอนเจ้านกขี้โกหกเจ้านกขี้โกหก ฮ่า ข้าจะ ง้อฝ่าบาทยังไงดีล่ะเนี่ย องค์หญิงยังไม่เสด็จกลับมาอีกหรอ เออใช่ องค์หญิงล่ะ องค์หญิงจะเสียใจจนข้านกไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย องค์หญิง เจ้าปีนเข้ามาทำไมกัน พี่สวนขา เฮ้ย พี่สวน พี่ พี่ไม่ชอบฉันจริงๆหรอ จริง แต่ว่าถ้าฝ่าบาทไม่ได้ชอบข้า และท่านจะแอบเข้ามาในห้องข้าทำไมกัน แถมยังไม่ใส่เสื้อผ้าอีกอ่ะ เพอเจอ นี่มันห้องข้าต่างหากแล้วข้าเพิ่งอาบน้ำเสร็จยังไม่ทันได้สวมเสื้อผ้า เจ้าก็ปีนเข้ามาหาข้าแล้ว ไม่คิดเลยว่าคนที่เป็นถึงฝ่าบาทจะกล้าพูดปลดได้ถึงขนาดนี้ ฝ่าบาทอยากจะปล้ำข้าต่างหาก ข้าจะใช้เสน่ห์ของข้ารั้งเขาไว้ แต่ว่า ข้าทำสำเร็จ โดนจูบนิดหน่อยก็หน้าแดงเป็นแก้มลิงเลยนะเพคะ อาการแบบนี้แก้ไม่หายจริงๆนะ ฮ่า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  ปล่อย หลายปีที่ผ่านมานี้ท่านไม่ได้จูบใครเลยหรอ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้า ดูท่าจะเป็นเรื่องจริง บังเอิญจังเลยนะเพคะหม่อมฉันก็ไม่เคยเหมือนกัน ถ้าองค์หญิงยังเป็นแบบนี้ต่อไปข้าจะเรียกคนเข้ามาแล้วนะ ลองเรียกสิเพคะ ถ้าเรียกเข้ามาทุกคนก็จะได้รู้ว่าข้าอยู่ในห้องของท่านไง รู้กันทั่ววังแน่ๆ ท่านคือพี่ส่วนของข้า เหรอ ข้ารู้อยู่แล้ว พี่ส่วนทิ้งข้าไม่ลงหรอก ป่าบารู้ว่าข้ามาที่เมืองของท่านเพื่อจะคุยเรื่องการค้าของทั้งสองเมือง แต่ท่านก็ยังหาเรื่องรั้งข้าไว้ แถมยังบังคับให้ข้าเข้ามาอยู่ในจวนอีก ดูท่าทางข้าก็คงหนีไปไหนไม่พ้น จนกระทั่งวันนี้ท่านก็แอบเข้ามาในห้องของข้ากลางดึกอีก พี่สวนท่านชอบข้า องค์หญิงเมาแล้ว ข้าเมาแล้วมันเปลี่ยนความจริงที่ท่านชอบข้าได้ไหม พี่สวน พี่สวนมองข้าสิ กอดข้าสิ จูบข้าหน่อย อย่าเย็นชากับข้านักเลย อย่ามาเรียกข้าแบบนี้ ข้าจะเรียกท่านพี่สวนอ่ะ พี่สวน พี่สวน เงอ องค์หญิงเจียงชิงเฉิน พวกเราเลิกกันแล้ว พรหมลิขิตของเจ้ากับข้ามันได้สิ้นสุดลงแล้ว เจ้าอย่าทำตัวแบบนี้กับผู้ชายคนไหนอีก ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสักหน่อย แล้วข้าก็ทำแบบนี้กับท่านแค่เพียงคนเดียวเท่านั้น จริงๆนะ จริงๆ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้เหรอเพคะ ไม่ได้ ข้าหมดความรู้สึกทุกอย่างกับเจ้าแล้ว เจ้าจะสู้ถ่านไฟเก่ามันก็ไม่มีประโยชน์ งานข้าก็คงจะไม่ต้องเกรงใจแล้วล่ะ วันนี้ข้าจะจัดการท่านให้ได้ จะได้รู้ว่าถ่านไฟเก่าหน้าตามันเป็นยังไง ชิงเฉิน พี่ส่วนตัวหอมจังเลย ใช้สบู่หรือเครื่องหอมอันไหนกันนะ เจ้ารีบลงไปเดี๋ยวนี้ นกยังอยู่กันเป็นคู่เลยงั้นคืนนี้เราก็อยู่เป็นคู่บ้างดีไหมเพคะ ไม่ ยังไงเราก็ไม่ใช่คนอื่นกันนี่นา จะเริ่มกันอีกสักครั้งจะเป็นยังไง ข้าโดนหมามันกัดมาหลายรอบแล้ว ข้าก็ควรจะจำได้แล้วใช่ไหม เอ่อ ในที่สุดก็หยุดสักที หือ หงา นายบอกว่าสงสารข้าไง ทำไมต้องด่าข้าเป็นหมาด้วยล่ะ เออ เจ้า ไม่ต้องร้องแล้วนะ หงาท่านไม่รักข้าแล้วก่อนหน้านี้ท่านออกจะทนุถนอมข้า ทำไมตอนนี้เปลี่ยนไปแบบนี้ ก่อนหน้านี้ท่านชอบให้ข้าเรียกว่าพี่ส่วน แต่ตอนนี้ไม่ยอมให้ข้าเรียกแล้ว เออ นี่ท่านยังไม่ยอมรับอีกหรอ ท่านไร้เยื่อใยกับข้าขนาดนั้นเลยหรอ ดูสิ ความรู้สึกของท่านมันเปลี่ยนไปแล้ว อย่ามาทำเป็นปากแข็ง เจียงซิงเฉิน ความรู้สึกอึดอัดหายไปชั่วขณะ นี่ยังเรียกชื่อเต็มของข้าอีกหรอเนี่ยเมื่อกี้ยังลากแขนข้าแสดงอีกด้วยท่านมันเป็นคนแล้ว เจ้า หรือว่าไม่เคยมีใครมาจับเนื้อหนังของท่าน แต่ก็ดีกว่า เออ เออ เงาข้านึกว่าท่านพี่จะเป็นคนรักเดียวใจเดียว และจะไม่มีวันทำให้ข้าเสียใจ ข้าจะตกลงอะไรกับคนเมาไม่ได้เด็ดขาด เพราะนางส่างเมาเมื่อไหร่ข้าว่านางลืมทุกอย่างแน่นอน อะไรกันเนี่ย ไม่เคลิ้มตามเลย หงุดหงิดแล้วนะเฮ้อ เจ้า อย่าเดินไปเดินมาสิ เดี๋ยวข้าให้คนไปต้มซุปแก้วเมามาให้ ห้ามไปนะ ปล่อย ไม่ปล่อย เรายังไม่ได้คุยกันให้รู้เรื่องเลย ท่านพี่ดุข้า แถมก่อนหน้านี้ ยังว่าข้าเป็นคนหลอกลวงเอก แล้วไม่ใช่เรื่องไง เออ แล้วไม่ใช่เรื่องไง ก็แล้วใครสอนให้มันพูดล่ะ ได้ ข้าไม่ไปก็ได้ แต่ข้าจะไปใส่เสื้อผ้าก่อน เจ้าปล่อยข้าก่อนนะ หือ ฮิฮิฮิ เออ นี่เจ้า ฝ่าบาท มีเรื่องอะไรว่ามา คืออย่างนี้พะยะค่ะ นางกำนัลขององค์หญิง บอกว่าองค์หญิงหายไปตามหานกจนกลายเป็นนกไปแล้ว แล้วตอนนี้พวกนางก็ร้อนรนตามหากันอยู่พะยะค่ะ เงียบก่อน กระหม่อมเลยจะมาถามว่าฝ่าบาทจะให้ส่งคนไปช่วยตามหาดีไหมพะยะค่ะ องค์หญิงยังไม่ได้กลายเป็นนกซะหน่อย องค์หญิงพยายามจะ เหรอ ไม่ต้อง เอ๊ะ ฟาบาท เหรอ ไม่จำเป็น กลับไปได้แล้ว พะยะค่ะ อยู่เฉยๆ เอ่อ ฟาบาท ไม่อะไร เอ่อ ฝ่าบาท คนขององค์หญิงบอกว่าอาจจะเป็นการสร้างสถานการณ์ วันนี้ฝ่าบาทดูไม่ปกติเลยแฮะ เหมือนว่าสิ่งที่นกตัวสีชมพูพูดน่าจะมาจากองค์หญิงสอนให้พูดครับ แถมยังสอนให้มันด่าคนด้วยพะยะค่ะ เอองั้นเหรอ พะยะค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้มันพูดได้หรือยัง แต่นางกำนันบอกว่าองค์หญิงพยายามหนักมาก ข้ารู้แล้ว ถ้าไม่มีอะไรก็กลับไปได้แล้ว เขาไปแล้ว ข้าขอพูดไป ลูบคลำท่านพี่ไปได้ไหม องค์หญิงต้องการอะไรกันแน่ กลับไปที่จวนของเจ้าเถอะ ในใจของข้ามีแต่ท่านพี่คนเดียวนะ ท่านพี่ขา จะไม่ให้ข้าลูบคลำท่านจริงๆหรอ ท่านพี่ ขอนิดนึงได้ไหม ไม่ได้ งั้นก็นอนเป็นเพื่อนข้าเซ่ ไม่ องค์หญิง วุ่นวายกับข้ามานานมากแล้วนะ พอได้แล้ว กลับไปที่จวนของเจ้าซะ บอกแล้วไม่ใช่หรอ ว่าอย่าดุข้าน่ะ เมื่อกี้ข้ากำลังคิดว่า แล้วท่านก็ดุข้าอีกแล้วเนี่ยข้าก็ก็เลย ก็เลยอะไร ข้าก็เลย เหมียว เหรอ งับ เหรอ งั้นข้าขอทิ้งร่องรอยนี้ไว้ก่อน เออซิงเฉิน